คุณเคยสงสัยไหมว่า ถ้าหากประเทศไทยต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากอากาศในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ใครกันจะเป็นเกราะป้องกันสุดท้ายของผืนแผ่นดินนี้ คำตอบของคำถามนั้นไม่ใช่แค่เครื่องบินธรรมดาแต่มันคืออสูรเหล็กบนฟ้าที่ถูกขนานนามว่า Gripen ใหม่ JAS สามสิบเก้า อี รุ่นใหม่ล่าสุด มันไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่มันคือการปฏิวัติทั้งโครงสร้าง สมองกลและยุทธวิธี แล้วเครื่องบินลำนี้มันสามารถปกป้องฟ้าไทยได้จริงหรือไม่ เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะเริ่มต้นณบัดนี้ โทนเสียงเล่าช้าๆสร้างอารมณ์ลึกซึ้ง JAS สามสิบเก้า อี Gripen เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่จากประเทศสวีเดน ที่มีความเร็วปราดเปรียวและฉลาดล้ำเหมือนกับนักล่าระดับปรมาจารย์ ในมุมของคนทั่วไปอาจคิดว่าเครื่องบินรบก็แค่ความเร็วกับอาวุธหนักแต่มันลึกกว่านั้นมาก เพราะ Gripen E ไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่บินเร็วแต่มันถูกออกแบบให้เข้าใจสนามรบ และไม่ใช่แค่เข้าใจแต่มันสามารถตัดสินใจแทนมนุษย์ได้ในเวลาเสี้ยววินาที กองทัพอากาศไทยเองก็รู้ดีว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว ศัตรูในอนาคตอาจไม่ได้บินมาให้เห็นตัวชัดๆแต่อาจเป็นโดรนความเร็วเหนือเสียง หรือขีปนาวุธล่องหน เครื่องบินที่เราจะใช้ต้องไม่ใช่แค่บินได้ต้อง คิด ได้ต้อง หลบ ได้และต้อง สู้ ได้ในแบบที่คนคาดไม่ถึง Gripen E จึงกลายเป็นคำตอบใหม่ที่น่ากลัวและน่าภาคภูมิใจในเวลาเดียวกัน มันคือวิวัฒนาการจากรุ่น ซี ดีที่ไทยใช้อยู่ในปัจจุบันแต่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนชื่อ มันเหมือนเอาความฉลาดของเครื่องบิน สี่จุดห้า เจนมารวมกับพลังและความสามารถของเจน ห้า เรดาร์ของ Gripen E ใช้เทคโนโลยี AESA ที่สามารถจับเป้าหมายหลายสิบเป้าพร้อมกัน และล่วงรู้เป้าหมายล่วงหน้าโดยไม่ต้องเปิดเผยตัวเอง เพราะมันสามารถแทรกซึมไปในสนามรบได้อย่างเงียบงัน เหมือนเสือซุ่มที่รอจังหวะฆ่าในความมืด แต่สิ่งที่ทำให้ Gripen E เป็นมากกว่าเครื่องบินทั่วไปคือมันไม่เคยบินคนเดียว มันคือศูนย์บัญชาการขนาดย่อมที่ลอยอยู่บนฟ้า มันสามารถสื่อสารกับเรดาร์ภาคพื้น โดรนเครื่องบินลำอื่น และแม้แต่ระบบจรวดบนพื้นดิน ทำให้การตัดสินใจทั้งหมดรวดเร็ว และแม่นยำ คุณอาจไม่เชื่อแต่ Gripen E สามารถรู้ตำแหน่งของศัตรู โดยไม่ต้องมอง มันคือยุคใหม่ของสงครามที่การล่องหนสำคัญกว่าการยิงและข้อมูลสำคัญกว่ากระสุน โทนเสียงกระซิบลึกลับ แต่คำถามคือ แล้ว Gripen E ของไทยอยู่ที่ไหน ประเทศไทยยังไม่มี Gripen E อย่างเป็นทางการแต่การพูดถึงการศึกษาและการเจรจาเบื้องหลังกำลังคืบหน้าอย่างเงียบงัน คุณอาจไม่เห็นภาพถ่าย อาจไม่เห็นข่าว แต่มีกลุ่มคนที่รู้ว่า ไทยอาจเป็นชาติแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เปิดตัว Gripen E บนท้องฟ้า และเมื่อวันนั้นมาถึงมันจะไม่ใช่การจัดแสดงแต่มันคือคำประกาศว่าประเทศไทย พร้อมรบกับอนาคต โทนเสียงเร้าใจขึ้น JAS สามสิบเก้า E Gripen ใช้เครื่องยนต์ จี อี เอฟ สี่หนึ่งสี่ จี อี สามเก้า อี ที่ให้แรงขับมากกว่า เก้าสิบแปด กิโลนิวตัน ทำความเร็วได้กว่า สอง มัค บินได้ไกลกว่า สี่พัน กิโลเมตร เมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มพิกัด และสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายแบบ ตั้งแต่จรวดอากาศสู่อากาศ Meteor ที่ยิงได้ใกล้กว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ไปจนถึงระเบิดนำวิถี จี บี ยู สี่สิบเก้า ที่สำคัญ Gripen E ยังสามารถจู่โจมพร้อมกับรบอิเล็กทรอนิกส์ได้ในคราวเดียว เรียกได้ว่ามันคือเครื่องบินที่ทั้งสู้ และขัดขวางสัญญาณข้าศึกไปพร้อมกัน เสียงนิ่งช้าแต่เข้ม ในโลกของสงครามยุคใหม่ ไม่ใช่แค่ใครยิงก่อนแต่ใคร เห็นก่อน และหายตัวได้ ต่างหากที่ชนะ และ Gripen E ถูกออกแบบให้มองเห็นได้โดยที่ไม่ถูกเห็น ระบบเซ็นเซอร์ภายในลำตัวถูกออกแบบให้รวบรวมข้อมูลรอบตัวโดยไม่ต้องใช้เรดาร์ตลอดเวลา นั่นแปลว่ามันสามารถ ซุ่ม ได้แม้อยู่กลางเวหา ที่สำคัญ Gripen E ยังใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่สามารถแยกแยะภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ นักบินไม่ต้องตัดสินใจทุกอย่างเอง เพราะเครื่องบินลำนี้จะเลือกอาวุธที่เหมาะสมให้ทันทีที่มัน วิเคราะห์ว่าสถานการณ์ต้องใช้แบบไหน นี่ไม่ใช่เครื่องบิน แต่มันคือเพื่อนร่วมรบที่ฉลาดพอๆกับมนุษย์ โทนเสียงอารมณ์ขรึมมีพลัง แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่ทำให้ Gripen E แตกต่างจากเครื่องบินตะวันตกอื่น คือการควบคุมสิทธิเทคโนโลยี เพราะซาบ ซาบ ผู้ผลิตเครื่องบินเปิดให้ประเทศที่ใช้งานสามารถ ดัดแปลงปรับปรุงและฝึกซ้อมในระบบของตัวเอง ไม่ใช่แค่ซื้อของสำเร็จรูปแล้วใช้อย่างเดียว และนี่คือเหตุผลว่าทำไมกองทัพไทยถึง สนใจ Gripen E เป็นพิเศษ เพราะเราจะไม่เป็นแค่ผู้ใช้ แต่เราจะกลายเป็นผู้พัฒนา ไปพร้อมกับมัน โทนเสียงดึงอารมณ์ ลองจินตนาการดูว่า หากวันหนึ่งฟ้าเหนืออันดามันหรืออีสานตอนบนถูกเจาะทะลวงด้วยฝูงโดรนและขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงจากศัตรูนิรนาม ประเทศไทยจะเลือกอะไร เอฟ สามสิบห้า ที่สหรัฐควบคุมระบบหลักทุกอย่าง ราเฟลที่ค่าบำรุงสูงลิ่ว หรือ Gripen E ที่เปิดกว้างให้เราสร้างอนาคตเอง คำตอบนั้นอาจยังไม่ปรากฏในวันนี้ แต่ความเงียบบางอย่างกำลังบอกเราว่า Gripen E อาจไม่ได้เป็นเพียงความฝัน แต่มันอาจจะกำลังถูกประกอบอยู่ที่ไหนสักแห่งในประเทศไทย จบด้วยโทนเสียงแน่นเชิงถาม คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นอสุรกายล่องหนลำใหม่ พุ่งทะลวงท้องฟ้าไทย และเปลี่ยนแปลงสนามรบไปตลอดกาล ถ้าคุณชอบเรื่องราวของ Gripen E และอยากรู้ว่ามันเทียบกับ เอฟ สามสิบห้า หรือ Rafale อย่างไร อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ เพราะคลิปหน้าจะทำให้คุณลืมทุกสิ่งที่เคยรู้เกี่ยวกับเครื่องบินรบ Gripen E ยังถูกออกแบบให้ซ่อมง่ายดูแลง่าย มีค่าใช้จ่ายในการดูแลต่ำกว่าเครื่องบินตะวันตกหลายเท่า ทำให้ประเทศอย่างไทยที่มีงบประมาณจำกัดสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้เต็มประสิทธิภาพ โทนเสียงพาอารมณ์ให้ตกลงชวนคิด แต่สิ่งที่ลึกซึ้งที่สุดไม่ใช่แค่ความสามารถทางเทคนิค แต่มันคืออำนาจในการควบคุม ซาบยินยอมให้ชาติผู้ใช้สามารถปรับปรุง ดัดแปลงระบบซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ได้ นี่ต่างหากคือจุดต่างจาก เอฟ สามสิบห้า หรือ Rafale ที่ระบบทั้งหมดถูกล็อกไว้ และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ไทยอาจเลือกเดินกับ Gripen E เราไม่ต้องเป็นแค่ผู้บริโภคอีกต่อไป แต่เราจะเป็นเจ้าของเทคโนโลยีไปพร้อมกับเขา โทนเสียงช้าลึกและชวนให้ใจเต้น ลองจินตนาการดู กลางดึกคืนหนึ่งเรดาร์ชายฝั่งจับสัญญาณขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาจากทะเลอันดามัน ฝูงบิน Gripen E ถูกส่งขึ้นฟ้า พวกมันไม่เปิดเรดาร์ ไม่มีใครเห็น แต่พวกมันรู้ และก่อนที่ขีปนาวุธจะเข้าสู่เขตประเทศไทย มันก็ถูกทำลายลงด้วยอาวุธที่ยิงจากเครื่องบินที่ไม่มีใครเห็นตัวจริง นี่คือ Gripen E เงียบ แม่นยำ เร็ว และร้ายกาจเกินกว่าว่าที่ศัตรูจะตั้งรับทัน โทนเสียงเข้มมีพลังตอนท้าย วันนี้มันยังเป็นแค่แนวคิดในเอกสาร แต่พรุ่งนี้มันอาจกลายเป็นฝูงบินหลักของกองทัพไทย คำถามคือ เมื่อถึงเวลานั้นคุณจะจำคลิปนี้ได้ไหม ถ้าคุณอยากรู้ว่า Gripen E จะเผชิญหน้ากับ เอฟ สามสิบห้า เจ ยี่สิบ หรือ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ได้อย่างไร หรือประเทศไทยจะเลือกฝั่งใดในสมรภูมิอนาคต อย่าลืมกดติดตาม เพราะศึกกลางฟ้ายังไม่จบ และตอนต่อไปจะยิ่งเข้มข้นกว่านี้อีกหลายเท่า